จังหวัดแม่ฮ่องสอนมีครัวเรือนเป้าหมายในระบบ ที พี แมป ที่ดำเนินการขับเคลื่อนการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยเก้า ครัวเรือนและได้ดำเนินการให้ความช่วยเหลือแล้วทุกครัวเรือน และมีการดำเนินการติดตามผลการพัฒนาและให้ความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดแม่ฮ่องสอนมีครัวเรือนเป้าหมายดำเนินการจำนวน สี่พันสิบหก ครัวเรือน แบ่งเป็นมิติด้านสุขภาพ สองร้อยสิบหก ครัวเรือน ด้านความเป็นอยู่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด ครัวเรือน ด้านการศึกษา หนึ่งพันยี่สิบสี่ ครัวเรือน และด้านรายได้ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ครัวเรือน ในการขับเคลื่อนการดำเนินงานในห้วงเดือนมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทีมพี่เลี้ยงและทีมปฏิบัติการได้ลงพื้นที่สำรวจสภาพปัญหาความต้องการความช่วยเหลือครัวเรือนเป้าหมาย และบันทึกข้อมูลในระบบ ที พี แมป แล้วจำนวน สี่พันสิบหก ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย และมีกิจกรรมให้ความช่วยเหลือแล้วจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด กิจกรรม ในการดำเนินการให้ความช่วยเหลือ มีการบูรณาการหน่วยงานและภาคีเครือข่าย ในการให้ความช่วยเหลือครัวเรือน เช่น อำเภอ หน่วยงานระดับอำเภอ กาชาด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน รวมถึงผู้บริหารทั้งในระดับจังหวัด โดยผู้ว่าราชการจังหวัด รองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง และในระดับอำเภอ โดยนายอำเภอ และหน่วยงานในระดับอำเภอ ที่ให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหาความยากจนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ และจากการสำรวจสภาพปัญหาในด้านที่อยู่อาศัย สภาพบ้านไม่มีความคงทนถาวร มีครัวเรือนที่มีสภาพปัญหา และต้องการความช่วยเหลือจำนวน สองร้อยเก้าสิบห้า ครัวเรือน มีเจ้าภาพรับผิดชอบในการให้ความช่วยเหลือแล้วจำนวน ห้าสิบ ครัวเรือน โดยได้ดำเนินการซ่อมสร้างที่อยู่อาศัย ให้แก่ครัวเรือนที่มีความจำเป็นเร่งด่วนของสภาพปัญหาก่อน แล้วจึงดำเนินการให้ความช่วยเหลือครัวเรือน ตามลำดับความเร่งด่วนของสภาพปัญหาอย่างต่อเนื่อง